ไม่ได้หายไปไหน อดีตนักร้องดังยังฟิต แฟนเพลงที่คิดถึงฟังทางนี้ หลังจากที่เรานำเสนอประวัติของนักร้องดัง บุษบาอธิษฐาน เจ้าของเพลงฮิตจอห์นนี่ที่รัก ซึ่งจากพวกเราไปอย่างกระทันหันในวัยเพียง สามสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็มีแฟนเพลงหลายคนถามถึงนักร้องฝ่ายชายที่โด่งดังในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน แถมยังได้ร้องเพลงแก้กันอยู่หลายเพลง ถ้าเรียกตามภาษายุคใหม่ก็คงถือได้ว่าเป็นคู่จิ้นของบุษบาอธิษฐาน นั่นก็คืออัศวินสีทอง ตัวอย่างเพลงที่ทั้งสองท่านร้องแก้กันก็เช่นเพลงจอห์นนี่ที่รัก กับจูลี่น่ารัก และเพลงตรงนี้ตรงนี้ แก้กับเพลงตรงไหนตรงไหน เป็นต้นจากการสืบค้นข้อมูล ปัจจุบันนักร้องท่านนี้แม้อยู่ในวัยหลักหกขึ้นแล้ว แต่สุขภาพยังแข็งแรงยังรับงานร้องเพลงอยู่เหมือนเดิม เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ติดตาม วันนี้เราจึงจัดให้ตามคำขอ ขอนำเสนอประวัติเส้นทางชีวิตของอัศวินสีทอง มาให้แฟนๆที่คิดถึงได้รับทราบ ขณะเดียวกันแฟนเพลงรุ่นใหม่ก็จะได้ทำความรู้จักท่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อัศวินสีทองมีชื่อจริงว่าสุวรรณ เทียบปัด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่ ที่หมู่บ้านโสกภารา ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของนายทองและนางน้อยเทียบปัด โดยเป็นบุตรคนที่สามจากพี่น้องร่วมท้องด้วยกัน แปด คน เด็กชายสุวรรณเทียบปัดเรียนจบชั้นป สี่ ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน ต้องหาเช้ากินค่ำไปวันๆ บางครั้งก็กินแบบไม่ค่อยจะอิ่มท้องนัก แต่ก็ต้องสู้ดิ้นรนหากินกันไปหลังจากเรียนจบชั้นป สี่ เขาก็ช่วยพ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไป แม้ช่วงนั้นเงินทองจะหาลำบากและหามาได้อย่างน้อยนิด แต่ก็ต้องอดทนทำงานต่อไป จะไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะเมื่อมองรอบข้างแล้ว เขายังมีน้องอีกห้าคนที่ต้องช่วยพ่อกับแม่เลี้ยงดูหลังจากทำงานได้ประมาณสองเดือน ก็บอกกับแม่ว่าอยากบวช แต่แม่บอกว่าถ้าลูกจะบวชก็บวชได้นะ แต่เงินที่จะใช้ในการบวชนั้นแม่ไม่มีเลยบังเอิญทางญาติๆรู้ข่าวเข้าว่าจะบวชก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าวันซึ่งเป็นชื่อเล่นของเขาอยากจะบวช ญาติๆก็จะช่วยจัดงานบวชให้ ดังนี้เองเด็กชายวันจึงมีโอกาสบวชสามเณรอยู่ที่วัดบ้านเกิดได้สี่ปี ช่วงที่บวชอยู่นั้นก็มีโอกาสได้เรียนทางธรรม จนสำเร็จนักธรรมตรีโทเอก หลังจากนั้นเขาก็ลาสิกขาบท หลังจากสึกจากสามเณรออกมาได้ประมาณไม่ถึงสิบวัน ก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเสี่ยงโชคต่อไป บังเอิญพี่ชายคนโตของเขาทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าวเขาจึงมุ่งหน้าไปหาพี่ชายอาจจะเป็นอานิสงส์จากการบวชก็เป็นได้พอไปหาพี่ชายก็โชคดีได้ทำงานอยู่กับพี่ชายเลยตอนนั้นเขาได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคิดแล้วตกวันละห้าบาทแต่ดีหน่อยที่ได้อยู่กินที่โรงงานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่าอยู่ค่ากินหลังจากทำงานไปได้เรื่อยๆทางโรงงานก็เพิ่มเงินเดือนให้เป็นเดือนละประมาณเจ็ดร้อยบาทตอนที่เขาทำงานอยู่ที่โรงงานย่านลาดพร้าวนี่เองพักพวกเพื่อนฝูงก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาเป็นคนชอบร้องเพลงเวลาทำงานไปก็ร้องเพลงตามวิทยุคลอไปด้วยวันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งจึงเอ่ยกับเขาว่าเฮ้ยไอ้วันเสียงมึงเสียงดีนี่หว่าไปประกวดร้องเพลงกันไหมกูไม่กล้าหรอกเพื่อนมึงก็เก่งแต่ตอนอยู่โรงงานนี่แหละอีกอาทิตย์ต่อมาเพื่อนก็มาบอกอีกว่าที่ตลาดมีการจัดประกวดร้องเพลงนะสนใจจะไปหรือเปล่าพอถามเพื่อนว่าไปสมัครที่ไหนล่ะเพื่อนก็บอกว่าอยู่ที่ตลาดหลักสี่นี่เองหนุ่มวันก็งงเพราะไม่รู้ว่าตลาดหลักสี่อยู่ตรงไหนวันรุ่งขึ้นเขาก็เลยตัดสินใจไปกับเพื่อนและได้ขึ้นไปประกวดร้องเพลงเป็นครั้งแรกและได้ขึ้นประกวดร้องเพลงเป็นครั้งแรกโดยร้องประกวดเป็นแนวเสียงของพี่เป้าสายัณห์สัญญาปรากฏว่าเขาตกรอบแรกและตกเป็นคนแรกด้วยถึงอย่างนั้นก็ตามวันนั้นเขาก็ดีใจมากเพราะเริ่มรู้สึกตัวเองว่าชอบร้องเพลงมากขึ้นต่อมาก็ทำงานตามปกติเหมือนเดิมอยู่มาอีกระยะหนึ่งเพื่อนก็ถามว่าจะไปประกวดร้องเพลงอีกไหมอยากไปอยู่กับวงดนตรีไหมล่ะเขามีประกาศรับสมัครนักร้องชายจำนวนมากเขาจึงตามเพื่อนไปที่ซอยบุปผาสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขารับสมัครประกวดร้องเพลงเขาจำได้แม่นว่านักร้องที่ไปประกวดด้วยกันมีประมาณสองร้อยคนแต่ทางหัวหน้าวงดนตรีจะคัดเอาแค่ห้าคนเท่านั้นโชคดีอย่างยิ่งเขาติดหนึ่งในห้าหลังจากนั้นจึงกลับมาที่พักที่โรงงานและเช้าของวันจันทร์วันทำงานเขาก็ตัดสินใจลาออกจากงานมุ่งหน้าสู่ซอยบุปผาสวรรค์ไปอยู่ประจำวงดนตรีครั้งแรกได้วันละสิบบาทในใจของเขาคิดว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ได้ถึงสองปีก็ย้ายจากวงเก่าไปอยู่วงใหม่ชื่อวงดนตรีสุพรรณสันติชัยซึ่งให้ค่าแรงดีมากคือได้วันละห้าสิบบาทสูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจนกระทั่งวันหนึ่งวงดนตรีสุพรรณสันติชัยหยุดวงหนุ่มวันไม่รู้จะไปไหนจึงตัดสินใจไปหาพี่ชายอีกคนชื่อพี่เลิศซึ่งขับรถสองแถวอยู่ย่านพระประแดงหนุ่มวันไปขออาศัยอยู่ด้วยและก็ช่วยล้างรถเป็นเด็กท้ายรถคอยเก็บสตังค์ช่วยต่อมารถสองแถวก็หยุดวิ่งอีกพี่เลิศก็เลยพาเขาไปฝากร้องเพลงในร้านอาหารแห่งหนึ่งแต่พอร้องไปถึงได้รู้ว่าบางวันก็ได้ค่าแรงบางวันก็ไม่ได้เขาจึงตัดสินใจออกจากร้านอาหารแห่งนั้นทีนี้เขาก็ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีคิดไปคิดมาก็นึกถึงสุพรรณสันติชัยหัวหน้าวงดนตรีที่เขาเคยอยู่ด้วยซึ่งเคยบอกว่าจะไปอยู่วงดนตรีสายัณห์สัญญาเมื่อเขาไปหาสุพรรณสันติชัยก็นับว่าดวงดีมากเพราะมีโอกาสได้ไปอยู่วงสุดยอดลูกทุ่งของเมืองไทยคือวงดนตรีสายัณห์สัญญาช่วงนั้นหนุ่มวันได้ค่าแรงวันละสองร้อยบาทอยู่ได้ประมาณสองปีกว่าๆก็มีอันต้องแยกย้ายโดยหนุ่มวันได้ติดตามสุพรรณสันติชัยและอาจารย์ระพีเรือนเพชรนักแต่งเพลงชื่อดังมุ่งหน้าไปพบกับศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกคนและบุคคลผู้นั้นก็เป็นดาราด้วยนั่นก็คือพนมนพพรพอหนุ่มวันมีโอกาสเจอพนมนพพรนักร้องผู้โด่งดังจากเพลงลาสาวแม่กลองเลยให้หนุ่มวันร้องเพลงให้ฟัง หนุ่มวันเลยตะโกนร้องดังๆไปสามเพลงตามแนวเพลงที่ตัวเองถนัดหลังจากนั้นอีก สองสาม วันพนมนพพรก็นัดให้เขาไปหาที่บ้านพร้อมกับบอกให้นำรูปสามใบและวันเดือนปีเกิดไปให้ที่บ้านด้วยและต่อมาอีกราวๆหนึ่งสัปดาห์พนมนพพรก็แจ้งกับหนุ่มวันว่ารับเข้าเป็นศิลปินของค่ายนพพรซิลเวอร์โกลด์แล้วพร้อมกับให้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่ายเลยนั่นคือห้วงเวลาที่ความฝันของเขาเป็นจริงแล้วจากนั้นพนมนพพรก็เอาเพลงให้หนุ่มวันไปซ้อมร้องสิบเพลงเขาจึงได้ออกอัลบั้มแรกชื่ออัลบั้มว่าร้อยเอ็ดเข็ดแล้วและต่อมาก็มีผลงานออกมาอีกมากมายอัศวินสีทองจำได้ไม่มีวันลืมว่าปีทองของเขาคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จากนั้นเขาก็มีผลงานอัลบั้มชุดใหม่ออกมาเรื่อยๆให้แฟนเพลงได้รับฟังกันอย่างจุใจจนมาถึงอัลบั้มที่เรียกว่าสร้างความประทับอกประทับใจให้กับแฟนเพลงได้อย่างล้นหลามถือว่าเป็นเพลงที่ดังสุดๆของเขาคืออัลบั้มตรงไหนตรงไหนซึ่งมีเพลงดังที่คนรู้จักหลายเพลงเช่นเพลงตรงไหน
ถ้าน้องถ้าน้องมองพี่ตรงตรง จะถึงทิ้งความประสงค์จงมองที่ตาหน้าต่างหัวใจ
ถือได้ว่าอัลบั้มชุดนี้เองที่ทำให้อัศวินสีทองเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงทั่วประเทศและต่อมาเขาก็ได้ออกอัลบั้มปัดฝุ่นรุ่นพิเศษสามที่ได้รวบรวมเอาบทเพลงทุกๆเพลงของอัศวินสีทองเอามาปัดฝุ่นขับร้องใหม่เป็นอัลบั้มพิเศษสำหรับแฟนเพลงหลังจากนั้นอัศวินสีทองก็ห่างหายจากวงการลูกทุ่งไปนานพอสมควรเพราะว่าเขาไปประกอบธุรกิจคาราโอเกะที่หาดใหญ่นานถึงสี่ปีจากนั้นเขาก็หวนคืนสู่วงการอีกครั้งจากการที่ได้ไปอยู่หาดใหญ่เป็นเวลานานทำให้อัศวินสีทองมีความเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเช่นสำเนียงการพูดที่จะพูดออกทางใต้นิดๆเมื่อกลับเข้าสู่วงการอีกครั้งเขาก็มีอัลบั้มเรียกพ่อซิลูกและอัลบั้มน้าห่วงหนูซึ่งมีเพลงใต้ให้ฟังด้วยเช่นเพลงเชื่อพี่หิดตะน้องและเพลงมาเอาใจคนใต้เป็นต้นนอกจากนี้ยังมีผลงานอื่นๆเช่นอัลบั้มพกลุงมาด้วยเหรอซึ่งร้องแก้กับเพลงพกเมียมาด้วยเหรอของยุ้ยญาติเยอะล่าสุดอัศวินสีทองในวัยหนุ่มใหญ่เพิ่งมาออกรายการสารพันลั่นทุ่งทางช่องไทย พี บี เอส ซึ่งก็ได้วาดลวดลายสร้างความคึกคักได้เหมือนเดิมปัจจุบันอัศวินสีทองยังคงรับงานร้องเพลงอยู่เช่นเดิมแฟนๆท่านใดอยากติดต่อไปช่วยงานบุญงานบวชงานต่างๆก็ดูเบอร์ติดต่อตามรูปได้เลยนะครับหรือใครคิดถึงอยากแวะไปทักทายก็แวะไปทักทายทาง เฟซบุ๊ก อัศวินสีทองก็ได้เช่นกันครับ